ขอกล้องแม่หน่อย
อันนี้มันไม่ได้สิ ต้อง นั่งตรง
หมุนนี้คุณแม่ด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาวัดกันนะคะ มาถวายไม่ต้องเอายาวขนาดลูกไม่ต้องเอายาวขนาดนั้น นี่หมุนอันนี้แม่หน่อยแล้ว อันนั้นยังไม่หนูจับไว้ให้แม่ก่อนอะ หนูจับไปก่อนไหมทำขาก็ไม่ต้องทำ เออ แป๊บนึงนะ ไม่ได้ เอาขาลง ไม่ได้เลย สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ วันนี้แม่แหม่มหยุดขายข้าว1 วันนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้หนูเจอแมวด้วย แมวน่ารักมากเลย
พากันมา ไหว้พระขอพรนะคะ เครียดมากเลยช่วงนี้ ขายของก็ไม่ได้
จะหัวแม่จะหัว
เอาออกไปเอาลงก่อนก็ได้ ขายของก็ไม่ได้ ช่วงนี้ยิ่ง ภาระหนี้สินเยอะด้วยจ่ายหนี้ด้วยขายของก็ไม่ได้ โควิดก็เข้ามาที่ธาตุพนมอีกเกิดอาการเครียดนอนก็ไม่หลับ รู้จะไปไหนเลยหันหน้าเข้าวัด นี่ค่ะวันนี้ซื้อดอกไม้มาถวาย วัดด่านพระอินทร์นะคะ นี่เดี๋ยวแม่จะพา ไปดูวิวแม่ก็ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก เขาเพิ่งสร้างใหม่เลยจะมา สร้าง กับท่านมาถวายดอกไม้ถวาย ของมาทำบุญด้วยมากับพี่สาว บอเบียไม่ได้มาจ้าบอเบียอยู่บ้านนะคะ ของแม่ก็เหลืออยู่แต่อัดน้ำแข็งไว้เลย มากับวันใหม่มากับพี่สาวมาตั้งแต่เช้าหนูตั้งแต่ลุกตั้งแต่ ตี 4กว่ามาเยอะกลับมาแล้วลูกรถมา มาไหว้ปู่พญานาค
มียาพญานาค
นี่นะแม่จะให้ดู วิวของวัดนะคะ แม่จะพาเที่ยวดูวัดนะคะ
อันแรกดูตรงนี้ก่อนได้ไหมแม่
นี่ปู่พญานาค
อันนี้
วันก่อนมันขึ้นสามขั้นพี่สาวมานะขอพร ได้สมใจเลยได้กลับมาใหม่ซื้อของมาถวายด้วยซื้อดอกไม้มาถวายเต็มคันรถเอาดอกไม้มาเต็มคันรถจ้าวันนี้นะ แต่ถวายไปแล้วใส่บาตรเรียบร้อยแล้วจ้ามาทันใส่บาตร ถวายภัตตาหารด้วย อ่ะมาดูทางนี้มาลูกมา มา พา FC มาดูฝั่งนี้ด้วย
ตรงนี้ระวังกล้องตกด้วยเพราะมันมีน้ำ
นี้ปู่พญานาคนะอีกท่านหนึ่งนะนี่นะ แล้วมีอะไรด้วยลูกอ่ะ
น้ำใสมากเลยแม่
เหรอ อ่ะพา FC ไปดูฝั่งนู้นปะ ไปดูด่านพระอินทร์ปะทางนี้ปะอ่ะหนูพูดด้วยว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นหางใช่ไหม
มันจะเลื้อยตามแบบนี้ไป
เลื้อยไปแล้วไปทางไหนอีก จ้า ไป
ไป
เอามานี่มานี่มา เอาเดินไปหนูเดินไป
อันนี้มันน้ำรั่วออกมาเหรอแม่ อันนี้น้ำที่รั่วออกมาเหรอ
จ้า น้ำบ่อพระอินทร์ออกมาเซาะมา แล้วก็จะมีน้ำออกบ่อ น้ำออกบ่อนะคะ เพราะว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เราก็จะไปดูกันนะคะ อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย อันนี้เป็นจุดที่เนี่ยนะคะ ด่านอินทร์ เป็นด่าน เป็นด่านอยู่นะคะ เป็นด่าน เป็นด่านอยู่นะคะ
อันนี้จะเป็นขนฟูๆ นะ
เดี๋ยว อันนี้ทางนี้ก็ด่านหนึ่ง
ต้นไหนเป็น
จะมีเผื่อจะเข้าถึง องค์ใหญ่ มีหลายจุดนะคะ มีหลายจุด มีหลายจุดจ้า
ต่อไปมา อุ้ย แล้วเขาทำอะไรข้างล่าง
หนูเจอหรือเปล่าตัวนั้นนะ มา ย่า เราจะไปสวดมนต์ไป ตามย่าไปปะ ไม่มา ตามย่ามา
นุ่มนิ่ม
ตามย่าไป ย่าไปสวดมนต์
ไปหาเพื่อน หนูจะไปหาเพื่อน แม่ทำไมย่าต้องมาสองรอบอ่ะ
เอามาสองรอบแล้ว ย่ามาสวดมนต์เมื่อกี้นี้ถวายดอกไม้แล้วก็ใส่บาตรกัน
แล้วตอนนี้จะได้สวดมนต์เหรอ
อันนี้ก็มาสวดมนต์ขอพรนะคะ ขอพร
จะเงียบๆ
คุ้มครองคนทั้งประเทศนะคะ
ตอนสวดมนต์หนูจะ
แม่แหม่มก็จะสวดมนต์ขอพรให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ว่า
ให้รวยรวยรวย
ให้รวยๆ ขอให้ FC ที่ว่าอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ เหมือนแม่แหม่มเหมือนกัน ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ไม่ได้หน้าหนาวแล้ว วันนี้หน้าร้อน
ร้อนแล้ว วันนี้ร้อนแล้ว ร้อนขึ้นมานิดหนึ่ง
ร้อนมากเลย ร้อนจนเอาผิว
เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะ
ร้อนจะเอาผิวหนูเลยนะ
แม่แหม่มก็ขอพรแผ่เมตตาให้
แม่แหม่ม
ทุกๆ คนนะคะ ที่
หนูไปเกานี้แผล
เป็นติดโควิดก็ให้หายเร็วๆ นะคะ ขอให้หายเร็วๆ จ้า
ไปหาเพื่อนกันแล้วนะแม่
วัดอะไร วัดอะไรคะ วัดด่านพระอินทร์จ้ะ วัดด่านพระอินทร์
ทำไมต้อง
อยู่มุกดาหาร นิคมคำสร้อยจ้า
แม่แหม่ม ทำไมต้องเข้ากลับเข้าออกแม่ ทำไมต้องเข้ากลับเข้าออก
เอ้า ก็ย่าจะมาสวดมนต์ ทีนี้ย่าจะมาสวดมนต์
แต่มันก็เลยต้องเข้ากลับเข้าออกเหรอ หนูไปหาเพื่อนอยู่แล้วนะแม่
เพื่อนอยู่ไหน หนูทำไมมีเพื่อนเยอะจังเลย
หนูแค่ทำความรู้จักแค่นั้นเอง
หนูไปไหว้พระ อ่ะ ไม่จะถ่ายให้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด่านพระอินทร์นะคะ วัดด่านพระอินทร์สวยมากนะจ้า กำลังสร้างนะคะ สร้างยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะ
แม่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไปไหนอีก นั่นที่จอดรถ
ที่จอดรถ
เข้าร่มก่อนนะคะ
ร่ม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 
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
เสียงดังไม่ได้นะ ย่าจะสวดมนต์
ย่าจะไหว้พระ
เสียงดัง เงียบๆ ใช่ไหม ย่ากำลังจัดของไหว้ใช่ไหม ย่ากำลังจัดของไหว้ ไปตรงก็ไปไหว้ไป หนูอยู่ไหน เพื่อนกลับแล้วนะ เพื่อนกลับแล้ว มาหาไปไหว้ ไปไหว้พระก่อน มาไหว้พระก่อน ฮะ อยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน
มันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
เออ
เหรียญแม่มันถอดยาก
เออ ไปห้ามไปกับคนแปลกหน้านะ เขาจะจับไปนะลูกนะ
ค่ะ วันนี้หนูไม่เล่นน้ำแล้ว เพราะเมื่อกี้อะหนูอะไปล้างเท้า เท้าเปื้อนหนูก็เลยไปล้าง
นี่ค่ะ พา
มาพาหนูไปหาเพื่อนก่อน
เธอไม่ต้องเกลียด
เอามานั่งที่นี่ไง รังผึ้งเห็นไหมนี่ ไม่
รังผึ้ง
รังผึ้ง มานั่งรังผึ้งนะ รังผึ้ง
ไม่เล่นแล้ว เล่นแรงอย่างนี้
ก็ไม่ต้องมาเล่น ฉันเล่นกับเพื่อนแล้วก็
หนูขึ้นได้ไหมล่ะ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
แม่อุ้มหนูขึ้นหน่อย กลางกลางกลาง
เออ
กลาง
แม่จะไปไหว้พระตรงนั้นก่อนนะ แม่ไหว้พระตรงนั้นก่อนนะ
มันออกไปยังของพวกคุณบอกว่า
หัวใจเธอ
ตามมาจ้าทุกคน แม่พาดูวัดนะคะ แม่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เพิ่งมาครั้งแรกนะคะเนี่ย มาไหว้พระกันนะคะทุกคน ถอดรองเท้าก่อน ไหว้พระนะคะ มาไหว้พระกันนะคะทุกคน แม่กราบไหว้พระก่อนนะคะ ไหว้พระทำกันนะจ๊ะทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุญกุศลบุญธรรมนี้ขอให้ ครอบครัวลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งสิ้น หายโรคหายภัยอันตราย ขอให้ลูก จงมีแต่ความสุข ทุกคนด้วยเทอญสาธุ นี่แม่จะพาเที่ยวต่อนะคะ เที่ยวต่อว่าดูมีอะไรบ้าง แม่ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน อะไรลูก หืม
พาทุกคนไปดูปลาเลย พาทุกคนไปดูปลา
เอามา อาใส่รองเท้าแม่หน่อย
แม่พาทุกคนไปดูปลา
เออแม่พาไปดูปลาไหนก็ว่าหมกน้ำไปอีกมาใส่รองเท้าข้างหลังก่อนสีข้างหลังไม่ใส่เลยนี่ข้างหลังนี่ เออ ข้างหลังไม่ใส่ให้แม่เลย นี่ไงใส่ใหม่ก่อน ใส่ใหม่ให้แม่ก่อน
อันนี้เหรอ
เร็ว เออก็เอาปลดออกก่อนจะขาดเนี่ย เอาออกก่อนเออ นั่นแหละฮะ
รองเท้าแม่ย้ำยากจัง
นั่นแหละยากแหละนะ
ไปดูปลา
อ่ะมาเรื่องนี้ก่อนมาเรื่องนี้ก่อน
แม่แมงแถวนี้มีปลาด้วย
อืม
แม่จากสะพานไปเลย
แม่งมองไม่เห็นแดดสองตาแม่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่ แม่
เห็นไหม
ตรงนี้หลายรูปแบบ
อืม
ป้าไปดูปลากันแม่ไปเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวดูอ้อมทางเดี๋ยวมานี้มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้แม่ยังไม่มาทางนี้เลย ดูท้องช้างนะคะท้องช้าง ดูด้วยกันนะคะแม่แหม่มก็เพิ่งมาครั้งแรกกันค่ะ ตอนนี้เป็นเจดีนะคะเจดีแต่สร้างยังไม่เสร็จ
แม่ดูปลารอแล้วนะ
ถ้ามีโอกาสได้ไปสร้างกับท่านด้วยวันนี้ก็
แม่
งาน
ไปดูปลาแล้วนะ
ตรงไหนปลาตรงไหน อ่ะตามวันใหม่ไปก่อนนะคะวันนี้นะ ไม่ได้ทำอะไรจากตามแต่วันใหม่อย่างเดียว ได้วิ่งโน่นได้วิ่งนี่อยู่ นี่ก็ปู่พญานาค ไหนปลา
ฝั่งตรงนู้น
ไหนปลาอยู่ไหนหนูว่าเห็นปลาน่ะ
ตรงนู้น
ปลาที่ไหนมี
นั่นน่ะแม่มองไม่เห็นนี่
ปลาทองแค่นี้เองเหรอ แต่วิวทัศน์ก็สวยไงแม่ร้อนแม่อยู่ทางนี้ดีกว่าแม่ร้อน
ตรงนี้ใจสบาย
ทานสวยนะคะ อย่าอยู่บนเขา เขามันเป็นแนวต่อของจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็กาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ดนะคะ ตัวนี้ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว หนูดูเลยปลานะ
หลายตัวเลย
ไม่เห็นแล้วปลานะ
ตรงไม่มีปลา
ไหนที่คำว่าถ้ำนะถ้ำอยู่ตรงไหนแม่ยังไม่รู้เลยร้อนละ
ถ้ำเหรอ
เลยไม่ไหวแล้วร้อนละ
ถ้ำ
แม่ร้อนมากเลย
แม่ร้อนเหรอ
ร้อนสิ ทักทายคุยกันได้นะคะ ทุกคนทักทายคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณพาเพลินวัดอะไรคะวัดด่านพระอินทร์จ้าอยู่มุกดาหารนะคะ วัดด่านพระอินทร์จ้าวัดที่แต่ก่อนแม่แหม่มก็เห็นแต่เขาลงเพจลงไลน์ลงเฟซอะไรอะไรกันนี่แหละแม่แหม่มก็ไม่เคยมาจ้าโอ้ยคุยก็ไม่ได้คุยดอกไปไหมเรียกอย่างเดียวนี้นะเรียกวิ่งโน่นวิ่งนี่อีกเหนื่อยได้ไม่เดินตามไม่เหนื่อยได้นี่
ตรงนี้โล่งมากเลยแม่นั่งค่ะอยู่ตรงนี้จะถ่ายน้ำด้วย
ไม่เห็นแล้ว
มีหินด้วย
นั่งนี้ก็นั่งเหนื่อยแล้วนะแม่เหนื่อยนะแม่ขอพักก่อนได้ไหม
พักได้เลยมาตรงนี้เลย ตรงนี้หินใหญ่
เห็นไหมน้ำตกด้วยไหมยังไปไม่ถึงบ่อน้ำเขาว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เห็นนะคะแม่ไปไม่ถึงไม่เหนื่อย เหนื่อยแล้วเดินขึ้นเหนื่อยมากเลยแต่คนก็ไม่เยอะนะมีแต่คนมาทำบุญนะคนหมู่บ้านเขาเห็นแต่ในเฟซในไลน์ที่เขาลงเฟซลงไลน์แม่ก็ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกพี่สาวมาก่อน เห็นแต่ว่าออกข่าวที่ว่าลุงพลมาวัดด่านพระอินทร์ด่านพระอินทร์เพิ่งเห็นวันนี้นะคะที่ลุงพลมาเพิ่งเห็นวัดตรงนี้แหละแต่บ้านลุงพลแม่แม่ยังไม่เคยไปนะบ้านกกอกกกตูมยังไม่เคยไปยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยไปตั้งแต่มีเรื่องราวดีๆจนเรื่องราวแบบนี้อีกยังไม่ได้เคยไปอยู่นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาดู ขอบคุณมากจ้าที่เข้ามาดูแม่แหม่มนะคะ มาดูวัดกัน วันนี้ก็แม่แหม่มรอบเช้าก็สวดมนต์มาเลยนะคะ ตอนที่สวดมนต์ถวายของแม่แหม่มไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะเกรงใจพระท่าน และญาติโยมแม่ชีด้วยเข้ามา ภาวนาทำจำวัดทำจำศีล จำศีลนะภาษาลาวกับจำศีลทำวัดเนาะมันพระ ขึ้น8 ค่ำเดือน 3คันประเพณีอยู่บ้าน มื้อนี้ก็เป็นมื้อแห่อุปคุตเริ่มงานธาตุจ้าแห่อุปคุตมาปกปักรักษาองค์พระธาตุพนม แล้วก็เป็นมื้องานธาตุมื้อแรกจ้ะแต่ปีนี้ไม่มี แม่แหม่มก็เลยว่างเลยปีนี้ ความหวังแม่ขายของไซนี่ก้อนใหญ่ก็คือปีใหม่งานธาตุ เยอะหน่อยขายของได้ ปีนี้ความหวังหมดเลย ขายของที่ตลาดก็ขายไม่ดีด้วย
เสร็จยังแม่
ยัง
จะได้พาแม่ไปพักอีกที่หนึ่ง แล้วแม่คะยังไม่เสร็จแม่หนูจะพาแม่ไปพักอีกที่หนึ่ง
พักที่ไหนอีก
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ตรงนั้นเป็นที่ที่สวยที่สุดเลยแม่
มันทำไมกลับกล้องไม่ได้ทีนี้เป็นไร กลับหน้ากล้องก็ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะทุกคน โอ้ยเป็นอะไรเนาะโทรศัพท์ก็ได้ มือก็ไม่มีลาย กลับหน้ากล้องไม่ได้ ก็เลยว่างเครียด ปวดหัวนอนก็ไม่หลับนะ2 วันละ กลัวก็กลัวโควิด
แม่ระวังมด
อุ้ย แม่กลัวนี่
แม่
ว่างูมาตกใจหมดเลยวันใหม่เนี่ยทำให้แม่ตกใจเลย
ที่ไหนตรงนั้นน่ะมีมด
อ่ะ ค้างเน็ตค้างหรือเปล่าไม่มีคลื่นไม่ค่อยมีเน็ตนะคะ อะไร ค้างละเน็ตค้างละ ไม่ได้ละ
แม่มานั่งตรงนี้
นั่งเลยนั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งเลย